บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องอธิบายให้คนใจร้ายฟังเลยได้ เพราะวันหนึ่ง ชีวิตของเขาเองนี่แหละ จะเป็นคนอธิบายทุกอย่างแทนเรา เจ็บที่ต้องเงียบ แต่มันคือความจริงที่ไม่มีใครหนีได้ ชีวิตคนเรานั้นมีกรรมเป็นเงา และเงานั้นจะติดตามเขาไปทุกที่ ต่อให้เขาไม่ยอมรับความจริงก็ตาม ขอเจริญพรทุกท่าน ธรรมวันนี้ขอเมตตานำเสนอข้อธรรมที่เป็นความจริงของชีวิต ความจริงที่ไม่ได้อิงความรู้สึก ไม่ได้เอียงเข้าข้างใคร แต่ตั้งอยู่บนเหตุและผลตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เมื่อเราเผชิญคนใจร้าย เผชิญคำพูดที่ทำให้เจ็บ เผชิญการกระทำที่ไม่เป็นธรรม อย่าเพิ่งรีบตอบโต้ เพราะทุกการกระทำมีเหตุ ทุกผลลัพธ์มีที่มา และทุกสิ่งกำลังเดินไปตามเส้นทางของกรรมที่เขาได้สร้างขึ้นเอง หากเขาทำร้ายผู้อื่นด้วยวาจา จิตใจเขาจะหยาบกร้านก่อน หากเขาดูหมิ่นคนที่ไม่สู้กลับ เขาก็กำลังสะสมความมืดไว้ในใจตนเอง ส่วนเราผู้เป็นฝ่ายถูกกระทำ หากยังรักษาใจไว้ได้ หากยังไม่ตอบโต้ด้วยโทสะ เรากำลังวางรากฐานของปัญญา และกำลังตัดวงจรกรรมชั่ว ไม่ให้ย้อนกลับมาทำร้ายตัวเราเพิ่ม ชีวิตจึงไม่ใช่การเอาชนะใคร แต่คือการเอาชนะกิเลสที่กำลังเผาใจเราอยู่ทุกลมหายใจ เมื่อเรายอมวาง ใจเราจะเบา เมื่อเราไม่ถือโทษ ใจเราจะไม่บอบช้ำซ้ำแล้วซ้ำเล่า และเมื่อเราไม่ตอบโต้ด้วยความรุนแรง เรากำลังสร้างบุญให้คุ้มครองตัวเองในวันข้างหน้า ธรรมะของพระพุทธเจ้าจึงไม่ได้บอกให้เราทนอย่างคนอ่อนแอ แต่สอนให้เรามองเห็นว่า ความแข็งแรงที่แท้จริง คือการไม่ให้ใครมาทำลายความสงบในใจได้ แม้เขาจะใจร้ายเพียงใดก็ตาม เมื่อเราไม่จำเป็นต้องอธิบายให้คนใจร้ายฟัง ก็เพราะธรรมชาติของกรรมไม่เคยเงียบงัน ใครทำอย่างไรย่อมได้รับเช่นนั้น ต่อให้เขาพยายามปกปิด ต่อให้เขาพยายามสร้างภาพ ต่อให้เขาตีความผิดแล้วโยนความผิดมาที่เรา ความจริงก็ยังเป็นความจริงอยู่วันยังค่ำ พระพุทธเจ้าตรัสว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม หมายความว่า คนที่สร้างความเจ็บปวดให้ผู้อื่นกำลังวางเมล็ดพันธุ์แห่งความไม่สงบลงในหัวใจของตนเอง เมล็ดนั้นจะเติบโตช้าเร็วตามเหตุปัจจัย แต่จะไม่มีวันหายไปอย่างไร้ร่องรอย เช่นเดียวกับความดีของเรา แม้ไม่มีใครเห็น แม้ไม่มีใครรับรู้ แม้บางครั้งถูกตำหนิด้วยความเข้าใจผิด แต่เมล็ดแห่งความดีนั้นจะค่อยๆผลิดอกขึ้นในใจเราเหมือนกัน และผลของมันจะคุ้มครองเราในวันที่โลกภายนอกโหมกระหน่ำใส่เรา คนใจร้ายบางคนอาจคิดว่า เสียงของเขาดังกว่าเหตุผล อารมณ์ของเขาแรงกว่าความจริง แต่ตามหลักธรรมแล้ว คนที่โกรธก่อน ทำร้ายก่อน ใส่ร้ายก่อน คือคนที่จิตใจร้อนรุ่มที่สุดก่อน และไฟนั้นจะเผากลับไปที่ใจเขาก่อนใคร ในขณะที่เราผู้เงียบไว้ด้วยสติ ผู้ยอมถอยด้วยเมตตา ผู้วางใจลงด้วยปัญญา กำลังรักษาความสงบอันประเสริฐไว้ในตน ความสงบนั้นไม่ได้เกิดจากความอ่อนแอ แต่เกิดจากความเข้าใจว่าไม่มีใครหนีพ้นผลกรรมของตนได้ และการตอบโต้ด้วยความโกรธ มีแต่จะเพิ่มการเวียนว่ายในวัฏฏะสงสารให้ยาวนานขึ้นอีก ดังนั้นการที่เราเลือกนิ่ง เลือกมอง เลือกภาวนา เลือกให้อภัย ไม่ใช่เพื่อให้เขาชนะ แต่เพื่อให้จิตเราหลุดพ้นจากความเจ็บที่เขาพยายามโยนมา เมื่อใจไม่รับความเจ็บก็เข้าไม่ถึง เมื่อใจไม่โกรธกลับ กรรมชั่วย่อมดับสิ้นอยู่ตรงนั้น และเมื่อเรามั่นคงในธรรม สุดท้ายแล้วชีวิตของเขาเอง ผลการกระทำของเขาเอง จะเป็นบทเรียนที่เสียงดังกว่าคำอธิบายใด ๆ ที่เราพูดออกไปทั้งสิ้น คนใจร้ายที่ใช้คำพูดทำร้ายผู้อื่น ที่บิดเบือนความจริง ที่โยนโทษให้ผู้อื่นเพื่อปกปิดความผิดของตน แท้จริงแล้วกำลังถูกครอบงำด้วยโลภะ โทสะ และโมหะของตัวเขาเอง เราจะเริ่มมองเห็นว่า ความร้ายของเขาไม่ได้ทำให้เราต่ำลง แต่กำลังเปิดเผยสภาพจิตของเขาอย่างชัดเจน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า จิตที่ขุ่นมัวจะให้ผลเป็นความทุกข์ก่อนเสมอ เหมือนน้ำที่ถูกคนคนหนึ่งคนให้ขุ่นจนมองไม่เห็นก้นภาชนะ คนผู้นั้นย่อมเป็นผู้แรกที่ต้องรับสภาพขุ่นนั้นด้วยตาของตนเอง ดังนั้นเมื่อเขากล่าวร้ายเรา เขาเป็นคนแรกที่ต้องอยู่กับจิตที่ร้อนระอุ เมื่อเขาทำให้เราบาดเจ็บ เขาเป็นคนแรกที่ต้องอยู่กับกองไฟที่เผาไหม้ใจเขาเอง และเมื่อเขาเลือกใช้ความโกรธเป็นเครื่องมือ ความโกรธนั้นจะย้อนกลับไปทำลายความสงบที่เขาควรมี ไม่ใช่ความสงบของเรา ส่วนเราผู้ถูกกระทำ หากเราไม่ปล่อยให้คำพูดหรือการกระทำนั้นเข้ามาครอบงำจิตเรา เรากำลังสร้างภูมิคุ้มกันทางใจที่มั่นคงขึ้นเรื่อยๆ กรรมดีที่เราทำผ่านการไม่ตอบโต้ด้วยอารมณ์ จะกลายเป็นกรอบป้องกันอย่างเงียบๆ และผลแห่งความดีนั้นจะค่อยๆส่องสว่างขึ้นในเวลาที่เหมาะสม คนที่ใจร้ายมักไม่เคยรู้ว่าที่เขาทำร้ายนั้นไม่ใช่เราเพียงอย่างเดียว แต่เขากำลังทำลายความผ่องใสของจิตเขาเองในทุกวินาที ยิ่งเขาทำมากเท่าไหร่ จิตก็ยิ่งเศร้าหมองมากขึ้นเท่านั้น ยิ่งผลักความผิดมาที่เราเท่าไหร่ ใจเขาก็ยิ่งหนักด้วยบาปกรรมที่ตนไม่ยอมรับ และยิ่งเขาพยายามทำให้คนอื่นเชื่อในความเท็จ ชีวิตเขาจะยิ่งตกอยู่ในเงามืดของความเท็จนั้นก่อนใคร
เพราะความจริงมีณธรรมชาติอย่างหนึ่งคือ ไม่เคยจะถูกทำลายได้ด้วยความโกหกแม้แต่คำเดียว เหมือนแสงสว่างที่ไม่เคยแพ้ความมืดเลยสักครั้งเดียว เมื่อถึงเวลาที่ควรถึง ความจริงจะผลักความหลอกลวงให้ถอยหายไปเอง และในวันนั้น คนใจร้ายจะถูกชีวิตของเขาเอง อธิบายทุกสิ่ง โดยที่เราไม่ต้องเปลืองแม้แต่คำเดียวเพื่อปกป้องตัวเอง เมื่อเราเข้าใจตามความจริงของธรรมว่า คนใจร้ายไม่ใช่ผู้มีอำนาจตัดสินคุณค่าของเรา แต่เป็นเพียงผู้ที่กำลังแสดงผลกรรมของตน ผ่านคำพูดและการกระทำอันหยาบก้าน เราจะเริ่มมองเห็นว่า ความร้ายของเขาไม่ได้ทำให้เราต่ำลง แต่กำลังเปิดเผยสภาพจิตของเขาอย่างชัดเจน เมื่อเราเงียบไว้ด้วยความเข้าใจว่า ไม่มีใครหนีพ้นผลกรรมของตนได้ เรากำลังสร้างภูมิคุ้มกันทางใจที่มั่นคงขึ้นเรื่อยๆ กรรมดีที่เราทำผ่านการไม่ตอบโต้ด้วยอารมณ์ จะกลายเป็นกรอบป้องกันอย่างเงียบๆ และผลแห่งความดีนั้นจะค่อยๆส่องสว่างขึ้นในเวลาที่เหมาะสม คนที่ใจร้ายมักไม่เคยรู้ว่าที่เขาทำร้ายนั้นไม่ใช่เราเพียงอย่างเดียว แต่เขากำลังทำลายความผ่องใสของจิตเขาเองในทุกวินาที ยิ่งเขาทำมากเท่าไหร่ จิตก็ยิ่งเศร้าหมองมากขึ้นเท่านั้น ยิ่งผลักความผิดมาที่เราเท่าไหร่ ใจเขาก็ยิ่งหนักด้วยบาปกรรมที่ตนไม่ยอมรับ และยิ่งเขาพยายามทำให้คนอื่นเชื่อในความเท็จ ชีวิตเขาจะยิ่งตกอยู่ในเงามืดของความเท็จนั้นก่อนใคร เพราะความจริงมีณธรรมชาติอย่างหนึ่งคือ ไม่เคยจะถูกทำลายได้ด้วยความโกหกแม้แต่คำเดียว เหมือนแสงสว่างที่ไม่เคยแพ้ความมืดเลยสักครั้งเดียว ไม่ถึงเวลาที่ควรถึง ความจริงจะผลักความหลอกลวงให้ถอยหายไปเอง และในวันนั้น คนใจร้ายจะถูกชีวิตของเขาเอง อธิบายทุกสิ่ง โดยที่เราไม่ต้องเปลืองแม้แต่คำเดียวเพื่อปกป้องตัวเอง เมื่อเราเข้าใจตามความจริงของธรรมว่า คนใจร้ายไม่ใช่ผู้มีอำนาจตัดสินคุณค่าของเรา แต่เป็นเพียงผู้ที่กำลังแสดงผลกรรมของตน ผ่านคำพูดและการกระทำอันหยาบก้าน เราจะเริ่มมองเห็นว่า ความร้ายของเขาไม่ได้ทำให้เราต่ำลง แต่กำลังเปิดเผยสภาพจิตของเขาอย่างชัดเจน
ขึ้นกว่าเดิม พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า จิตที่ถูกความโกรธครอบงำย่อมมืดบอด คนใจร้ายจึงมองไม่เห็นความดีของผู้อื่น มองไม่เห็นความจริง และมองไม่เห็นแม้กระทั่งร่องรอยของความทุกข์ในใจตนเอง เขาจึงคิดว่าการทำร้ายผู้อื่นคือความเก่ง คิดว่าการเอาชนะด้วยวาจาแรงๆ คือชัยชนะ แต่แท้จริงแล้ว เขากำลังพ่ายแพ้ต่อกิเลสภายในของตนเอง โดยไม่รู้ตัว ส่วนเราผู้ตกเป็นเป้า หากเราตั้งใจดูจิตของตน เราจะเห็นความไหวของอารมณ์ และหากเราหายใจอย่างรู้สึกตัว ความโกรธที่ถูกกระตุ้นขึ้นมาในใจ จะค่อยๆเบาบางลง จิตจะตั้งมั่นขึ้น และสติจะคุ้มครองไม่ให้เราตอบโต้ด้วยความเร่าร้อน เมื่อเราไม่ตอบกลับด้วยความรุนแรง เรากำลังหยุดกระแสกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อเนื่อง เหมือนการหยุดก้อนหินที่กำลังจะกลิ้งลงจากภูเขา ไม่ให้ทำลายสิ่งอื่นต่อไป คนใจร้ายที่คิดว่าเรานิ่งเพราะอ่อนแอ แท้จริงแล้ว เขาไม่รู้เลยว่า เรากำลังปฏิบัติธรรมอยู่เงียบๆ และธรรมนี้แหละที่จะสร้างความสงบให้เราในระยะยาว ขณะที่เขากำลังถูกความโกรธของตนกัดกินจากภายใน คนใจร้ายบางคนอาจหัวเราะความดีของเรา แต่นั่นเพราะเขายังไม่รู้ว่า สิ่งที่เขาหัวเราะนั้น คือสิ่งเดียวที่ทำให้มนุษย์หลุดพ้นจากความทุกข์ได้ และในวันที่ผลกรรมของเขาสุกงอม วันที่คำพูดร้ายๆกลับไปหาต้นทาง วันที่เขาต้องเผชิญความจริงที่ปฏิเสธมาตลอด เขาจะได้รู้ว่า ทุกคำที่เขาเคยใช้ทำร้ายคนอื่น จริงๆ แล้วกำลังย้อนกลับมาอธิบายตัวเขาเองอย่างชัดเจนที่สุด โดยที่เราไม่ต้องพูดอะไรเลยแม้แต่คำเดียว เมื่อเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่า ความใจร้ายของใครคนหนึ่ง ไม่ได้สะท้อนความบกพร่องของเราเลย แต่สะท้อนความเศร้าหมองภายในใจเขาเองอย่างลึกที่สุด เราจะเริ่มเห็นตามคำสอนของพระพุทธเจ้าว่า คนที่ใช้วาจาทำร้ายผู้อื่นนั้นกำลังสร้างเหตุแห่งทุกข์ให้ตัวเองทีละคำ ทีละอารมณ์ ทีละความคิดที่ขุ่นมัว ความไม่ดีที่เขาหว่านออกไปนั้น แม้เขาคิดว่าไม่มีใครรู้ แม้เขาคิดว่าเสียงเขาดังกลบความจริงได้ แต่มันกำลังซึมลึกลงไปในจิตของเขาเอง และจิตที่ขุ่นมัวย่อมดึงดูดผลลัพธ์ที่เต็มไปด้วยความหม่นเศร้าเข้ามาสู่ชีวิตในที่สุด พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า จิตเป็นใหญ่ จิตเป็นประธาน ทุกสิ่งสำเร็จได้ด้วยจิต เมื่อจิตเขาเต็มไปด้วยความโกรธ ผลที่ตามมาก็ย่อมเป็นความวุ่นวาย เมื่อจิตเขาเต็มไปด้วยความหลอกลวง เขาก็ย่อมต้องหลงอยู่ในเงามืดของความหลอกลวงนั้นก่อนใคร ตรงกันข้ามกับเราผู้ถูกกระทำ หากเราตั้งสติรู้เท่าทันความรู้สึกที่ถูกกระทบ ไม่ปล่อยให้โทสะเข้าครอบงำจิต เรากำลังรักษาความผ่องใสในใจ เหมือนผู้เฝ้ารักษาแสงเทียนไว้ท่ามกลางลมแรง การนิ่งของเราไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการไม่เปิดประตูให้กิเลสเข้ามาครอบงำใจ จนเราเผลอสร้างกรรมชั่วตอบกลับ เมื่อไม่ตอบโต้ เราตัดไฟตั้งแต่ต้นลม เมื่อไม่เอาความโกรธไปสู้กับความโกรธ เรากำลังตัดวงจรการสืบต่อของกรรมร้ายไม่ให้เติบโต และเมื่อเรายืนอยู่บนพื้นแห่งธรรม เราจะมองเห็นความจริงได้ชัดขึ้นว่า คนใจร้ายที่ทำร้ายผู้อื่นนั้นกำลังเดินเข้าไปหาผลแห่งการกระทำของตนเองทุกลมหายใจ วันที่เขาคิดว่าเขาชนะเราด้วยคำพูดนั้น จริงๆ แล้ว เขากำลังแพ้ต่อกองไฟในใจตนเองอยู่ลึกๆ และวันหนึ่งเมื่อผลกรรมเริ่มให้ผล เมื่อความจริงที่เขาพยายามหนีกลับมาหา เขาจะได้เห็นว่าทุกสิ่งที่เขาเคยทำกับผู้อื่นนั้น แท้จริงแล้วกำลังทำร้ายชีวิตเขาเองอย่างไม่อาจปฏิเสธได้ โดยที่เราไม่ต้องอธิบายสิ่งใดเลย เพียงแค่ปล่อยให้ธรรมและกรรมทำงานจากความเป็นจริงของมันเอง เมื่อพิจารณาลึกลงไปตามหลักธรรม เราจะเห็นว่า เหตุที่เราไม่จำเป็นต้องอธิบายให้คนใจร้ายฟังนั้น ไม่ใช่เพราะเขาไม่คู่ควรกับคำอธิบายเรา แต่เพราะจิตของเขาอยู่ในสภาพที่ไม่พร้อมรับความจริงแม้แต่น้อย จิตที่ถูกโทสะเผาไหม้ จิตที่ถูกมานะทับถม จิตที่ถูกอติบังตา ย่อมไม่อาจรับฟังเหตุผลใด ๆ เลย แม้เราจะพูดด้วยความจริงใจที่สุด แม้เราจะอธิบายอย่างอ่อนโยนที่สุด เขาก็จะบิดเบือนสิ่งที่ได้ยินตามความโกรธของเขาอยู่ดี ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า เมื่อจิตมีอคติ ย่อมเห็นผิดเป็นชอบ เป็นผิด คนใจร้ายจึงมองความดีของเราเป็นผิด มองความจริงเป็นการท้าทาย มองคำอธิบายเป็นการต่อต้าน และเมื่อเขามองผิดเช่นนั้นคำพูดใด ๆ ของเราย่อมไร้ผล เท่ากับการนิ่งและปล่อยวาง การนิ่งของเราจึงเป็นการตัดวงจรแห่งอัตตา ที่เขาพยายามลากเราเข้าไปเกี่ยว
พันเป็นการวางภาระไม่ให้จิตเราไหลไปตามอารมณ์ของเขา และเป็นการยืนอยู่บนพื้นแห่งสติอย่างมั่นคง เพราะเมื่อเรายอมลดอัตตาลง เราจะเห็นว่าคนใจร้ายกำลังเป็นเหยื่อของจิตตนเอง ไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่เราต้องเอาชนะ ความจริงคือเขากำลังถูกกิเลสของตนทำร้ายหนักที่สุดก่อน เหมือนคนที่ถือถ่านไฟร้อน แล้วคิดว่าจะโยนมาทำร้ายเรา แต่ในความเป็นจริง เขาคือคนที่ถูกไฟเผามือก่อนทุกครั้ง เมื่อเขาพูดร้าย เขากำลังสร้างคลื่นทุกข์ให้ตัวเองก่อน เมื่อเขาใส่ร้าย จิตเขาก็กำลังสะสมความเศร้าหมองที่หนักขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อเขายืนอยู่บนความเท็จ ชีวิตเขาย่อมต้องเผชิญผลของความเท็จนั้นในเวลาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ตรงกันข้ามกับเรา หากเรารักษาใจ รักษาสติโดยไม่ตอบโต้ด้วยความชิงชัง ไม่ซ้ำเติมด้วยวาจา ไม่ปล่อยให้ความโกรธเข้ามาครอบงำ ผลที่เกิดขึ้นคือ เรากำลังยืดตนออกจากวงจรแห่งทุกข์ที่เขากำลังจมอยู่ และในที่สุด เมื่อกาลเวลาผ่านไป ผลแห่งกรรมที่เขาสร้างจะค่อยๆคลี่ตัวขึ้นมา เหมือนเงาที่ตามตัวเขาไปไม่ว่าที่ใด เงานั้นจะเป็นสิ่งที่อธิบายแทนเราทุกคำ ทุกความจริงที่เราเงียบเก็บไว้ เงานั้นจะเปิดเผยให้เขาเห็นเองว่า ความใจร้ายที่เขาใช้ต่อผู้อื่นนั้น แท้จริงแล้วกำลังทำร้ายชีวิตเขาเองอย่างชัดเจนที่สุด โดยที่เราไม่ต้องกล่าวแก้ตัวแม้แต่น้อย
เมื่อเราพิจารณาตามความจริงอย่างมีสติ เราจะเห็นได้ชัดว่า เหตุใดพระพุทธเจ้าจึงสอนให้รู้เท่าทันใจตนเอง มากกว่าพยายามเปลี่ยนใจผู้อื่น โดยเฉพาะใจของคนที่เป็นไปด้วยโทสะและอคติ พระจิตที่ถูกความร้อนเผาไว้ ย่อมไม่เปิดรับความจริงใด ๆ ทั้งสิ้น เหมือนน้ำเดือดที่ไม่สามารถสะท้อนภาพได้ชัดเจน เช่นเดียวกับใจของคนใจร้ายที่เต็มไปด้วยความขุ่นเคือง ไม่ว่าความจริงจะอยู่ตรงหน้าเขาอย่างไร เขาก็จะบิดเบือนมันให้สอดคล้องกับความโกรธที่กำลังครอบงำอยู่ภายใน ดังนั้น การที่เราพยายามอธิบาย พยายามแก้ตัว พยายามใช้เหตุผลสู้กับอารมณ์ร้อนของเขา ก็เหมือนพยายามวาดรูปลงบนพื้นน้ำที่ถูกคนหนึ่งทำให้กระเพื่อมตลอดเวลา ไม่มีวันชัด ไม่มีวันนิ่ง และไม่มีวันเป็นผล พระพุทธองค์สอนว่า เมื่อใดจิตสงบ เมื่อนั้นจึงเห็นตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นจิตของคนใจร้ายที่ยังไม่สงบ ยังถูกไฟภายในแผดเผาไว้ ย่อมไม่อาจเห็นความจริงของเราได้เลย และการที่เราเลือกจะไม่อธิบายให้เขาฟังนั้น ไม่ใช่เพราะเราไม่อยากพูด แต่เพราะเรารู้ว่าสิ่งที่พูดออกไปจะถูกเงาของโทสะบดบังจนหมดความหมาย เมื่อเราหยุดอธิบาย เราไม่ได้ปล่อยให้ความเท็จของเขาชนะ แต่เรากำลังให้ธรรมะทำงานแทนคำพูดของเรา เพราะผลแห่งกรรมไม่เคยปราณีใคร ไม่ว่าคนนั้นจะคิดว่าตนฉลาดเพียงใด ไม่ว่าคนนั้นจะคิดว่าตนพูดเก่งเพียงใด ผลของการกระทำย่อมตามเขาไปเหมือนเงาตามตัว และเงานั้นจะค่อยๆส่องให้เขาเห็นตัวเองชัดขึ้นเรื่อยๆ ในวันที่ไม่มีใครอยู่รอบตัวให้เขาโยนความผิดใส่ ในวันที่ความเงียบของชีวิตทำให้เขาต้องมองจิตของตนโดยไม่สามารถหลบหนีได้ เขาจะพบว่าความใจร้ายที่เคยใช้ใส่คนอื่นนั้นกำลังย้อนกลับมาทำร้ายเขาเองอย่างเจ็บแสบที่สุด และในวันนั้น ความจริงทั้งหมดจะปรากฏขึ้นโดยที่เราไม่ต้องเอ่ยคำใดเลย เพราะธรรมะและกรรมได้อธิบายแทนเราทุกอย่างแล้วตั้งแต่ต้น สุดท้ายนี้เมื่อเรามองย้อนกลับด้วยใจที่สงบ เราจะเข้าใจได้อย่างแจ่มชัดว่า การไม่อธิบายให้คนใจร้ายฟังนั้น ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการยอมรับสัจธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างลึกซึ้งว่า ทุกชีวิตมีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นเครื่องกำหนด และกรรมเป็นผู้ตามไปเหมือนเงาที่ไม่เคยละทิ้งผู้ใด คนที่ทำร้ายเราอาจคิดว่าคำพูดแรง หรือการกระทำที่ไม่เป็นธรรมของเขา สามารถทำให้เราหวั่นไหว แต่แท้จริงแล้วเขากำลังสร้างเงาแห่งทุกข์ให้ตัวเองยิ่งหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆ ส่วนเราหากเรารู้จักวางใจ รู้จักตั้งสติ รู้จักปล่อยผ่านคำที่ไม่จำเป็นต้องรับมาเก็บไว้ในใจ เรากำลังสร้างพื้นที่แห่งความสงบให้ตัวเอง ด้วยการเลือกไม่เพิ่มเชื้อให้ไฟแห่งโทสะลุกลาม พระพุทธองค์สอนว่า ความโกรธไม่ดับด้วยความโกรธ เพราะฉะนั้นการเงียบอย่างมีสติของเรา การไม่ตอบโต้ด้วยวาจาเร่าร้อน การไม่ปล่อยใจให้ถลำลงไปในความเกลียดชัง คือหนทางดับไฟภายในที่แท้จริง และเมื่อไฟในใจเราดับ ความจริงจะค่อยๆ ปรากฏขึ้นเองโดยไม่ต้องใช้เสียงดังใด ๆ ชีวิตของคนใจร้ายจะค่อยๆ สะท้อนผลแห่งการกระทำของเขาทีละน้อย จนสุดท้าย เขาจะพบว่าทุกสิ่งที่เขาเคยใช้ต่อสู้กับเรา แท้จริงแล้วกำลังย้อนกลับมาเป็นบทเรียนที่สอนเขาอย่างเงียบงันแต่ทรงพลัง ส่วนเราผู้รักษาใจสงบไว้ได้ จะเป็นผู้ได้รับผลของความดี ความเบา ความไม่ทุกข์ เพราะเราเลือกเดินตามทางแห่งสติและปัญญา ไม่ใช่ทางแห่งอารมณ์และความเร่าร้อน และนี่แหละ คือชัยชนะที่แท้จริง ชัยชนะที่ไม่ต้องเอ่ยคำอธิบาย ชัยชนะที่เกิดจากธรรมะล้วนๆ ชัยชนะที่ชีวิตจะเป็นผู้ประกาศแทนเราอย่างชัดเจนที่สุดในท้ายที่สุด